วิทย์ได้อีเมลยัง
ได้แล้วครับหมวด
ทุกคนได้อีเมลของจ่าเหมหรือยังคะ
นี่
แต่เดี๋ยวนะ จ่าเหมเขาตายไปแล้วนี่ครับ หรือว่าใครเนี่ยแอบเล่นมือถือเขา
ไม่ใช่ครับก็น้านี่แหละครับเป็นคนส่งน้าเขาตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าครับ
จ่าเหมเขารู้ว่ามีคนสะกดรอยตามเขา เขาเลยตั้งเวลาส่งเมลก่อนที่เขาจะตาย สมเป็นจ่าเหมจริงๆ เสือไม่ทิ้งลาย
นี่แหละครับ ยอดนักสืบในตำนานของจริง
มีอะไรมั่ง
ความจริงผมแอบติดตามคดีของสิทธีมาโดยตลอด ผมเชื่อว่าการตายของสิทธี มีความเชื่อมโยงกับคดีกองทุนลับทางการเมืองของนำไทยเมื่อ13 ปีก่อนที่มีพ่อของสารวัตรภากรทำคดี และจำเลยก็คือปิตานำไทยพ่อของปกรณ์นำไทย ในความคิดเห็นของผม คดีกองทุนลับของนำไทยสิทธี อัยการ และพ่อของสารวัตรภากร น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตเพื่อประโยชน์ให้ปิตินำไทยอาของปกรณ์
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.